สุโกย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มาบุญครองนะครับ อยู่ที่งาน เจ เท็น in Town แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาสัมภาษณ์คนธรรมดานะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเช็คเรตติ้งรายการ จริงๆแล้วมันก็จะใกล้ครบรอบ สอง ปีของ COSBIT แล้ว ก็เราก็เลยจะมาเช็คเรตติ้งกันว่า Subscribe พันแปดร้อย กับกดไลค์อีก สองพัน กว่า อยากจะรู้ว่าเขาจะรู้จัก channel ของเราหรือไม่ ติดตามกันได้ในงาน เจ เท็น in Town เอาละครับ ตอนนี้เราก็ไปถึงคนแรกกันแล้ว ที่เราจะมาเช็คเรตติ้งของ channel ของเราว่าเขารู้จัก channel ของเราหรือเปล่า แต่ก่อนหน้านั้นเราจะมีคำถามถามเขาก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับผม
ชื่อเปเป้ครับผม
พี่เปเป้นะครับ ผมอยากถามว่าปีใหม่เนี้ยถ้าพี่ขอพรได้หนึ่งข้อ พี่อยากจะขออะไรครับ
ขอพรงั้นเหรอ ก็คงจะขอ ขอให้มีอะไรสนุกสนุกมากกว่านี้
มากกว่านี้นี่คือตอนนี้มันยังสนุกไม่พอหรือว่ายังไง
ตอน ตอนนี้ยังตอนนี้ยังไม่ค่อยสนุกมาก คือมันก็ยังสนุก แต่มันยังไม่สนุกพอ แต่อยากได้สนุกกว่านี้ในปีหน้า
อ๋อครับ ประมาณว่าพี่เขารักสนุกอะไรอย่างนี้ครับ มาแล้วครับ
ไม่ไม่ใช่รักสนุกไม่อยากผูกพันนะ
อ๋อไอ้ก็ยิงมุกยิงมุก
แค่แค่อยากหาอะไรเล่นๆเฉยๆ
ครับผม
ชอบเป็นคนชอบเล่น
อ่าใช่ครับ ก็จริงๆจุดประสงค์หลักของเราในวันนี้คือถามว่าพี่รู้จัก Channel COSBIT ของเราหรือเปล่า
รู้จักครับ
ไม่ทราบว่ารู้จักจากคลิปอะไรเอ่ย
รู้จักจากคลิปอะไรเอ่ย เปิดไปใน YouTube ก็ไปเจอครับ ใช้คำว่าเดินไปเจอดีกว่า
โอเคเดินไปเจอ
แล้วก็ติด
ติดด้วยโห
ติดด้วย
ภูมิใจ ไม่ใช่ว่าพี่ชอบคลิปอะไรที่สุดของรายการเราอะครับ
ซอมบี้ครับ
ซอมบี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ไปถึงคนที่สองสำหรับที่เราจะเช็คเรตติ้งกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
เออลารอนค่ะลารอน
ลารอนนะครับ แต่ละคนนี่ชื่อสุดยอดมากๆในงานนี้เอาละครับ เรามาเข้าประเด็นของเรากันดีกว่า อยากถามว่าถ้าปีใหม่นี้ขอพรได้หนึ่งข้อจะขออะไรเอ่ย
อันนี้ขออะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะมันไม่เป็นจริงอยู่แล้วครับ
อยากให้โลกนี้แบบสามัคคีกันอะอะไรอย่างนี้
สามัคคีครับเขาขอให้โลกนี้สามัคคีแค่นี้ครับ
ข้อเดียวไม่ใช่เหรอ
เออก็ข้อเดียวครับ แต่แบบผมรู้สึกว่ามันสั้นไป เหตุผลเอาเหตุผลนี่ไป
เหตุผลก็คือแบบเหมือนกับว่าเขาชอบมีความขัดแย้งกันระหว่างประเทศไงหรือแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือเราแบบให้ตัวเองดูดีหน่อยขอเพื่อตัวเราเองก็ไม่ดีขอเพื่อคนอื่นไปดีกว่าขอให้มีความสุขอะไรอย่างนี้
อ๋อครับ สรุปแล้วก็ขอให้มีความสุขครับ โอเคครับ สรุปสั้นๆ จริงๆแล้วประเด็นของเราหลักก็คือจะถามว่ารู้จัก Channel COSBIT หรือเปล่าใน YouTube
น่าจะเคยได้ยินค่ะแต่ว่าลืมลืมไปแล้ว
เอาเป็นว่าไม่รู้จัก โอเคไหมไม่รู้จักนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
เจนค่ะ
ชื่อเจนนะครับ อยากถามคุณเจนว่าถ้าคุณเจนขอพรปีใหม่ได้หนึ่งข้อ คุณเจนจะขอพรอะไรเอ่ย
ขอให้ทุกคนที่ได้ดูรายการนี้มีความสุขมากๆนะคะ
โหกดไลค์ครับ อย่างนี้ต้องกดไลค์ จริงๆแล้วเราวันนี้เรามาเช็คเรตติ้งกัน อยากถามเจนว่า เจนรู้จัก COSBIT Studio COSBIT Channel หรือรายการเรื่อยเปื่อย หรือรายการมันว่างเกิน รายการครบยังตากล้อง ครบยังอ่ะครบครบครบว่าครบอ่ะ รู้จักสักรายการไหมครับ
จากทุกรายการเลยค่ะ
รู้จักทุกรายการ โอ้โห นี่มันยอดแฟนคลับชอบรายการไหนมากที่สุดอะ
เรื่อยเปื่อยเนี่ยค่ะสนุกที่สุดแล้ว
present หน่อย present หน่อย แล้วทำไมถึงรู้จักเรื่อยเปื่อยอะครับ
เริ่มแรกก็เห็นเพจ COSBIT ขึ้นมาก่อนค่ะ ก็เลยลองกดติดตามดู แล้วเขาก็แชร์ลิงก์ขึ้นมา ก็ตามเพจอะค่ะเขาต้องมีลิงก์ขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็เปิดลิงก์เข้าไป แล้วก็จะเป็นรายการที่เขาเริ่มมารายการแรก ก็ดูตั้งแต่ตอนแรก ก็ติดใจมากค่ะ สนุกมาก
รายการดีมีคุณภาพนี่เองนะครับ <laughs> แอบยอตัวเองเอาละครับ ขอบคุณคุณเจมากนะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออายุมุค่ะ
คุณอายุมุอยากจะถามว่าถ้าปีใหม่นี้ขอพรได้หนึ่งข้อคุณอายุมุจะขออะไรเอ่ย
เออจะขอให้แบบว่ามีความสุขกับครอบครัวแล้วก็ อยากอยากทำอะไรที่แบบเราเราอยากจะทำมากที่สุดแบบว่าอยากให้แบบเพื่อนๆรักกัน แล้วก็อยู่ในวงการ cosplay แบบว่าไม่ต้องมีดราม่าอะไรอย่างนี้
ประมาณว่าขอให้ครอบครัวมีความสุขขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ไม่ให้ทะเลาะกันไม่ให้ดราม่ากันในประมาณนี้ครับ อยากจะถามคุณอายุมุว่ารู้จัก COSBIT ไหมรู้จักรายการเรื่อยเปื่อยไหมรู้จักรายการมันว่างเกินไหมหรือเปล่าเอาง่ายๆรู้จัก COSBIT หรือเปล่า
รู้จักค่ะ เพราะว่าเคยเคยดูในคลิปใน YouTube ด้วย แล้วก็ เอ่อโดยส่วนตัวก็เคยโดนสัมภาษณ์ไปแล้วสำหรับรายการเอ่อคอไอ cosplay อะไรเรื่อยเปื่อย
อ๋อใช่ครับ ผมเคยสัมภาษณ์พี่ด้วยอ่ะ ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ตอนคอสเมด
หรอ
คอสเมดเจเทนค่ะ เคยเคยมาเขาถามว่าถ้า ไปไปที่ไหนไกลที่สุด คือประมาณว่าไปงานคอสไหนไกลที่สุดอะไรอย่างนี้
ใช่เหรอ โอเคครับครับ ขอบคุณคุณอายุมุมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
อิสกิค่ะ
นัดครับ
แต่ละคนในงานชื่อยอดมากอยากจะถามคุณอิสกิกับคุณนัทว่า ถ้าปีใหม่นี้ขอพรได้หนึ่งข้อ อยากจะขออะไร
ขอให้ผู้ชายหยุดสวย
ขอให้ผู้ชายอยู่สวยครับอันนี้เรื่องจริงครับ
ขอให้ผู้ชายเลิกกินกันเองครับ ผมกลัว
ขอให้ผู้ชายเลิกกินกันเองครับ แล้วพี่เคยไปกินใครป่ะครับ
ไม่
อ๋อไม่เคยนะครับ โอเคครับ แล้วอยากจะถามอีกสองอีกสองคนว่า รู้จัก COSBIT หรือเปล่า รายการ COSBIT รายการเรื่อยเปื่อย รายการมันว่างเกิน
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักครับ
โอเคนะครับ ไม่รู้จักนะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อจอมครับ
พี่จอมนะครับจะถามพี่จอมว่าถ้าปีใหม่นี้ขอพรได้หนึ่งข้อ พี่จอมจะขออะไรเอ่ย
อยากตัวสูงขึ้นแล้วก็ขาวขึ้น
อยากสูงอยากขาวครับ อยากสูงต้องเขย่ง อยากขาวต้อง
ฉายแฟลชใส่หน้าครับ
ฉายแฟลชฉายไฟใส่หน้านั่นเองนะครับ แล้วอยากถามพี่จอมว่าพี่จอมรู้จัก COSBIT ไหมรู้จักเรื่อยเปื่อยไหมรู้จักรายการมันว่างเกินไหมหรือเปล่าหรือเอาง่ายๆว่ารู้จัก channel ของเราไหม
รู้จักครับ
รู้จักเหรอครับ แล้วรู้จักจากรายการอะไรเอ่ย
เรื่อยเปื่อยแหละครับ ดูส่วนใหญ่ดูแต่เรื่อยเปื่อย
ไม่ทราบว่าชอบตอนไหนที่สุดครับ
ซอมบี้
อ่าแล้วมีคนชอบซอมบี้อีกแล้วรู้สึกว่าตอนซอมบี้รู้สึกจะฮิตฮอตเหลือเกินนะครับ
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยตอน cosplay อาเบล่าเข้าห้องน้ำสุดยอดมาก
อ่าครับตอนนั้นสุดยอดมากเหมือนกันครับโอเคครับขอบคุณพี่จอมมากที่เสียสละเวลาครับผม สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อยูคิครับ
อะไรนะครับ
ชื่อยูคิ
ยูคิแล้วคุณครับ
ชื่อหญิงค่ะ
หญิงอยากถามคุณยูคิและคุณหญิงว่าถ้าปีใหม่นี้ขอพรได้หนึ่งข้อจะขอพรอะไรกันเอ่ย
ก็อยากให้ประเทศไทยสงบขึ้นนะคะ ไม่มีเสื้อเหลืองแล้วก็เสื้อแดง
โอเคครับตอนนี้เรายิงเข้าการเมืองเลยครับเต็มเป็นเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับขออะไรก็ได้ไม่ซีเรียสครับแล้วคุณยูคิครับ
ก็อยากให้วงการ cosplay ไปไกลกว่านี้
อยากให้วงการ cosplay go inter นะครับผมอยากถามพวกพี่สองคนว่ารู้จักรายการ COSBIT ไหมรายการเรื่อยเปื่อยไหมหรือว่า Channel COSBIT ใน YouTube อะครับ
อืมเคยได้ยินแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ติดตาม
เคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยดูผลงานอ่าแล้วคุณหญิงอะครับ
ไม่รู้จักเลยค่ะ
อ๋อไม่รู้จักนะครับขอบคุณที่เสียสละเวลาครับผมสวัสดีครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรกันครับผม
ชื่อไอซามาค่ะ
ไอสมะ
สวัสดีครับผมตาครับ
อยากถามคุณไอสมะและคุณตาว่าถ้าปีใหม่นี้ขอพรได้หนึ่งข้อจะขอพรอะไรกันเอ่ย
ขอความเคะสถิตอยู่กับทุกคน
ขอให้โอเคสถิตอยู่กับทุกคนอย่างน้อยก็ไม่ใช่ผมอะครับ
อยากจะให้สังคมของ cosplay เนี่ยมีดราม่าลดลงนิดนึงนะฮะก็พยายามทำอะไรก็คิดก่อนแล้วกันนะครับ
เราจะถามว่าและรู้จัก COSBIT หรือเปล่า รู้จักรายการ COSBIT รายการเรื่อยเปื่อยหรือเปล่าครับ
น่าอย่างนี้คิดว่ารู้จักไหม ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักนะครับผม
มาส่งลิงก์มาเดี๋ยวรู้จักเลย
โอเคครับไม่รู้จักทั้งคู่นะครับก็ขอขอบคุณที่สละเวลามากนะครับผม เออล็อกล็อกล็อกโอเคครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์ฟครับ
ชื่ออาร์ฟ
ครับ
มาถามพี่อาร์ฟว่าถ้าปีใหม่นี้พี่อาร์ฟขอพรได้หนึ่งข้อพี่อาร์ฟจะขอพรอะไรเอ่ย
พี่ขอหนึ่งข้อนะ
ได้เลย
พี่จะขอว่าขอเพิ่มอีกสามข้อ
ขอเพิ่มอีกสามข้ออ่ะอีกสามข้อ
แล้วพอพี่เออ อ่ะหมดพอเหลือข้อสุดท้ายพี่จะขอเพิ่มอีกสามข้อ
โอเคทุยให้ข้อเดียว
อ๋อเหรอข้อเดียวเหรอ
ห้ามขอเพิ่ม
พี่อยากได้อะไรอ่ะ ไอโฟน วิทยุบ้านรถที่ดิน โอ้ยเยอะแยะแต่ขอครั้งเดียวเหรอ
ได้ครั้งเดียว
พี่ขอเป็นคนที่หล่อในใจเธอ
หูแม่งทุยน้ำเน่ามาก
แม่งด่า
<laughs> ล้อเล่นครับพี่ล้อเล่นอย่าคิดมากโอเคครับแล้วจะถามพี่ว่าถามว่ารู้จักรายการของพวกผมหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ย บอกตรงนะ พี่ยังไม่ได้ดูเลย
โอเคไม่ได้ดูนะเดี๋ยวต้องฝากลิงก์ไปให้พี่ดูสักหน่อยผมพี่จะ
แปะมาสแปมพี่มา
ได้ครับเดี๋ยวเผื่อพี่จะติดใจครับ
เดี๋ยว ไม่ติดใจมันมีอะไรมันมีอะไรในนั้นแบบ
เยอะมากเลยพี่
ขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่
เฮ้ยส่งมาหลังไว้
โอเคครับขอบคุณพี่ยามมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
ค่ะ ชื่อไหมค่ะ
ชื่อนีทค่ะ ชื่อนุ่มค่ะ
ชื่อจูนค่ะ
อยากจะถามว่าถ้าปีใหม่นี้ทั้งสี่คนขอพรได้หนึ่งข้อจะขอพรอะไรเอ่ย
ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในวัยเรียนกันอยู่นะคะ ก็อยากจะขอให้แบบการเรียนของเราหรือกิจกรรมที่เราทำก็เป็นให้มันประสบความสำเร็จนะคะ ก็
ก็ไม่ว่าเป็นตัวเราหรือว่าทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เขาประสบความสำเร็จด้วยกัน
ขอให้ได้แฟนแบบมาโอวงชิโดค่ะ
ก็ขอให้กิจการที่ทำอยู่รุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปค่ะจะได้มีเงินใช้
ก็ขอให้แบบว่าเจอปัญหาอะไรก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
แล้วเราอยากจะถามว่ารู้จักรายการของเราหรือเปล่านะครับ ผมทีละคนเลย
ก็นี่พี่ขอพูดตรงๆว่าพี่ไม่เคยไม่รู้จักค่ะไม่เคยดูเลย
ไม่รู้จักค่ะ แต่ต่อไปนี้คิดว่าคงรู้จักแล้ว เดี๋ยวจะตามดูค่ะ
ก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนเหมือนกันค่ะ แต่ก็ก็รู้จักแล้ววันนี้โอเค
ก็เหมือนกับเพื่อนๆนะคะ
ไม่รู้จักสี่คนครับสุดยอด ขอบคุณมากครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเช็คเรตติ้งกันมาเป็นเวลา สอง ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่บ่ายสี่โมงถึงตอนนี้เวลาหกโมงนะครับ
บ่ายสี่โมง หกโมง
จากผู้ถูกสัมภาษณ์จำนวน
สิบหกคนครับ
สิบหก คนนะครับ เราได้สัมภาษณ์ว่ารู้จัก COSBIT หรือไม่ และเราก็ได้คำตอบออกมาว่าจาก สิบหก รู้จักทั้งหมด
สี่คน
สี่ คนครับ หนึ่งส่วนสี่ได้เองครับ ของ สิบหก คน ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยนะ
สวยมากเลย
จริงๆ
สัมภาษณ์มา
จริงๆผมว่ารู้จักเยอะกว่านี้อีกแหละ แต่ว่าเขาแค่ไม่ได้มางานคอสอะไรหรือเปล่า การสัมภาษณ์ทั้งหมดไม่มีหน้าม้าแม้แต่คนเดียวนะครับ มีแต่ดึงคนรู้จักมาสัมภาษณ์นะครับ ไม่ได้เรียกว่าหน้าม้าป่ะวะ
ไม่เหมือนกันเลยวะ
เอาล่ะครับ แต่ไม่รู้จักก็คือไม่รู้จัก รู้จักก็คือรู้จักจริงๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับ COSBIT จะครบ สอง ปีแล้ว ปีหน้ารายการเรารายการอะไรบ้างที่จะอัปเดต
มีรายการใหม่ครับ มีหลายรายการเลย ตั้งแต่เรื่อยเปื่อยที่ขายมาแต่ไม่เคยอัพเลยสักที เพราะว่าดองไว้นาน ก็เลยมาตัดต่อขี้เกียจ
ใช่ครับ ขี้เกียจครับ นั่งดูเมะทั้งวันครับ
แต่ว่าปีหน้า สองพันสิบสาม รับรองครับ คลิปใหม่มาเยอะแน่ เรื่อยเปื่อย episode ใหม่ทั้งสองตอน แล้วรายการของจริงการรายการใหม่รายการอะไรนะ
กับรายการของผมนะครับ ชื่อว่ารายการ COSBIT Play นะครับ ซึ่งจะเปิดตัวที่งาน ที จี เอส หรือ Thailand Game Show สองพันสิบสาม นี่เองนะครับ วันเสาร์ที่ สิบสอง มกราคมนะครับ พวกเราจะไปเปิดกองกันที่นั่น ถ้าใครเห็นเสื้อ สอง ตัวนี้ไหม COSBIT กับเรื่อยเปื่อย ถ้าใครอยู่ในงานนะครับ เจอเสื้อ สอง ตัวนี้เดินเข้ามาทักทายกันได้นะครับ ทุกคนที่ใส่เสื้อตัวนี้จะเป็นทีมงานของพวกเราทั้งหมดเลย เพราะว่าเสื้อตัวนี้ยังไม่มีจำหน่ายนะครับ แล้วก็เสื้อ สอง ตัวนี้จะวางขายปีหน้าแน่นอนครับ ไงก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.